วัสดีนะครับ นักเรียนม สี่ทับสามนะครับอ่าอ่าเนื่องจากนะครับอ่าวันนี้ครูติดภารกิจนะครับอ่าจะต้องพานักเรียนนะครับ ส่วนหนึ่งเนาะไปตรวจ เอ ที เค นะครับเพื่อทำการเพื่อพานักเรียนนะครับไปแข่งขัน เอ แมท และซูดูกุนะครับ ก็ไม่สามารถอ่าเวลาตรงกันเนาะครูไม่สามารถสอนออนไลน์สดได้เนาะครูขออนุญาตอัดคลิปให้เราศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ก็ขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะครับ หลังจากครั้งที่แล้วนะครับ ที่เราได้เรียนในคลิปเหมือนกันก็คือการหาฟังก์ชัน composite นะครับ หรือว่าฟังก์ชันเชิงประกอบเนาะการที่มี range ของตัวแรกนะครับ เหมือนกับโดเมนของตัวที่สองอ่ะมีตัวกลางตัวเชื่อมคำตอบก็จะได้เป็นโดเมนของตัวแรกกับ range ของตัวที่สองมาจับเกิดเป็นฟังก์ชันใหม่นะครับ ก็มาต่อกันที่หน้า ยี่สิบเก้า นะครับ ถ้าเรากำหนด fx เท่ากับ x กำลังสามนะครับ gx เท่ากับ สาม x ลบสอง แล้วก็ hx เท่ากับ x กำลังสองลบหนึ่งเนาะเขาบอกจงหา gof ohx นะครับ ครูก็ทำการเขียนกระจายเข้าไปนะครับ เป็น g นะครับ วงเล็บ f วงเล็บ h วงเล็บ x วงเล็บปิด x ปิด h ปิด f ครับ ก็เป็นแบบนี้ เราก็ค่อยๆหาและถอดไปนะครับ ครูก็หาที่ตัว f ขออภัยครับ ตัว hx ก่อนเนาะ hx เราคืออะไรล่ะ hx เราคือ x กำลังสองลบหนึ่งแล้วก็เอามาเขียนนะครับ เป็น x กำลังสองลบหนึ่งแค่นี้เองเห็นไหมครับ แทนเข้าไปอ่าจากนั้นเรามาดูที่ตัว f ต่อครับ เดิมนะครับ เดิมนะครับ fx นะครับ มันเท่ากับ x กำลังสามนะครับ แต่เรากำลังจะหา f x กำลังสองลบหนึ่งจำได้ไหมถ้าเกิดเราหา f สองเราก็เอาสองไปแทนที่ x เป็นสองกำลังสามถูกไหมครับ ถ้าเราหา f ศูนย์เราก็เป็นศูนย์กำลังสามแต่อันนี้เราหา f x กำลังสองลบหนึ่งนะครับ ครูก็นำนะครับอ่า x กำลังสองลบหนึ่งไปแทนที่ x นะครับ ก็จะกลายเป็น x กำลังสองลบหนึ่งและทั้งหมดยกกำลังสามถูกไหมก็คือแทนตัวนี้นะครับอ่าเหมือนเคยนะครับ ต่อไปนะครับ เรามี f ขออภัยครับ เรามี gx นะครับ เป็น สาม x ลบสองเนาะเราก็เอา x กำลังสองลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสามไปแทนที่ x ตรงนี้นะครับ ก็จะกลายเป็นสามวงเล็บ x กำลังสองลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสามแล้วก็ลบด้วยสองนะครับ แค่นี้เอง เรียบร้อย สรุปเราได้นะครับเอ่อ G O F O H X แล้วนะครับ ทีนี้ข้อสองเขาให้เราหา G O F O H สอง นะครับ มันก็คือเราคิดมาแล้วจากข้างบนเราเอามาใช้ได้เลยนะครับ ก็กลายเป็นสามวงเล็บ x เราก็เปลี่ยนเป็นเลขสองซะนะครับ ก็เป็นสองกำลังสองลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสามแล้วก็ลบด้วยสองนะครับ สามอยู่เหมือนเดิมสองกำลังสองเป็นสี่นะครับสี่ลบหนึ่งได้สามกำลังสามเป็นยี่สิบเจ็ดนะครับแล้วลบสอง เราก็คิดเลขต่อสามคูณยี่สิบเจ็ดนะครับได้แปดสิบเอ็ดลบสองก็ตอบเท่าไหร่ครับ เจ็ดสิบเก้านะครับเจ็ดสิบเก้าเนาะ ทีนี้ต่อไปเป็น F O G O H หนึ่งเนาะยังไม่มีแต่เป็นตัวเลขนะก็ไม่ยากเราก็กระจายเข้าไป F G นะครับ H หนึ่งเล็บปิดหนึ่งปิด H ปิด G เนาะ F G อยู่เหมือนเดิมเนาะ H หนึ่งลูก H หนึ่งเราก็ไปคิด H หนึ่งอ่ะสมมติคุณมาคิดตรงนี้ H หนึ่งครับ ก็คือเอาหนึ่งไปแทนที่ x ถูกไหม เอาหนึ่งไปแทนที่ x ก็เป็น x ขอโทษ อ่า x ก็เปลี่ยนเป็นหนึ่งกำลังสองลบหนึ่งนะครับ หนึ่งลบหนึ่งก็ได้ศูนย์นะครับอ่าแสดงว่า h h หนึ่งเนี่ยได้ศูนย์ไปแล้วโอเคไหมครับต่อไปเราก็มาหา g ศูนย์ต่อ g ศูนย์อ่ะ g ศูนย์ก็ เอาศูนย์มาแทนที่ x ตรงนี้นะครับก็เป็นสามคูณศูนย์ลบสองนะครับ สามคูณศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์ลบสองก็ได้ ลบสองนะครับก็ได้ f ลบสอง อ่าต่อไปนะครับเพราะฉะนั้น f ลบสองครับ ก็ไปแทนที่ x กำลังสามเนาะก็ได้ลบสองกำลังสามครับก็ได้ลบแปดเพราะนั้นตัวนี้ก็ได้ลบแปดเห็นไหมครับ ค่อยๆถอดค่อยๆทำนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับขยับขยับออกมานะครับนิดเดียว เนาะ ทันอยู่นะมันก็จะดีเลย์หน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับเสียงอาจจะไปก่อนตัวหนังสือเนาะ นะครับ ทุกระบบมีช่องโหว่นะ กำหนดนะครับข้อสิบสามครับ กำหนด gx เท่ากับ สาม เอ็กซ์ ลบแปดครับแล้วก็ gog inverse สอง เค เท่ากับ gk กำลังสองเด็กๆจงหาค่า k เมื่อ k มากกว่าเท่ากับศูนย์นะครับอ่ะตรงนี้ครับมันจะมีสมบัติบอกเราอยู่ข้อสิบสามเนาะ นะครับตรงนี้ครับ gog inverse ตัวเดียวกัน เหมือนกันนะครับมันก็จะตัด หมาย gog inverse ก็จะหายไปเลยก็จะตอบ สอง เค ตรงนี้ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ได้นะครับจะได้นะครับ สอง เค นะครับเท่ากับ g k กำลังสองไปเลยนะครับ ก็ตัด gog inverse หรือตัวมันเองมันจะได้ตัวหลังนะครับอันนี้มาจากสมบัติของ gof inverse ของ x นะครับก็จะตอบ x เลยนะครับเป็นสมบัติของเขานะครับเช่นเดียวกันถ้าเป็น f inverse of x ก็จะตอบ x ไปเลยนะครับตรงนี้เป็นสมบัติเขานะครับ เพราะนั้นเราก็ไม่ต้องตกใจ เราก็ได้ สอง เค เหมือนเดิม แต่อะไรครับ จี เค กำลังสองเห็นไหม จี เค กำลังสอง แต่เรามี จี เอ็กซ์ ใช่ไหมครับ เพราะนั้นจะหา จี เค กำลังสองเราก็เอา k ไปแทนที่ x นะครับ ก็เป็น สาม เค กำลังสองลบแปด อ่ะ เป็นศูนย์ครูย้ายมารวมกัน เป็น สาม เค กำลังสองลบ สอง เค ลบแปดนะครับ แล้วครูก็ทำการแยก factor ครับ อ่า สาม เค กำลังสองลบ สอง เค ลบแปด อ่ะ แยกได้เท่าไหร่ ครูรอ ครูรอ นะครับ อ้าว ได้ยัง อ่า ครูแยกเลยนะครับ เป็น สาม เค บวก สี่ แล้วก็ เค ลบสอง นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเราก็จะได้นะครับ ตัว k เท่ากับลบสามส่วนสี่กับสอง แต่โจทย์บอกว่าอะไรครับ ตัว k ต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์ ดังนั้นเราเลือกตัวสองเนาะ ดังนั้นนะครับ ค่า k ก็เท่ากับสองนะครับ ต้องเอาเลขสองเพราะมันมากกว่าเท่ากับศูนย์นะครับอ่า โอเคนะครับ เรียบร้อย ทันเนาะ ก็คือครูคุยคนเดียวได้ตอนนี้เพราะว่ามันอัดคลิป ก็เลยไม่สามารถถามใครได้ <laughs> ถ้าเดี๋ยวสงสัยนะ ก็ทักมาในไลน์แล้วกันนะครับ ทักมาในไลน์กลุ่มเรา นะครับ โอเค นะจ๊ะ อ่ะ โอเค สิบสี่ครับ เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับ x บวกสองนะครับ เมื่อ x มากกว่าเท่ากับหนึ่ง แล้วก็ x บวกสาม เมื่อ x น้อยกว่าเท่ากับหนึ่ง gx คือ สอง x บวกสาม นะ โจทย์ให้เราหาตัวนี้ ถ้าเรากระจายเข้าไปเป็นอะไรครับ เป็น f วงเล็บ g inverse วงเล็บหนึ่งนะครับ อ่า เราก็ต้องหา g inverse หนึ่งก่อน ถูกไหมลูก แต่โจทย์เนี่ยมันไม่ได้มี g inverse หนึ่ง มันมี gx เท่ากับ สอง x บวกสาม เราก็ต้องหา g inverse ก่อนเนาะ ถ้าเป็นตัวเลขครูบอกให้สลับกันได้เลย เป็น g inverse นะครับ สอง x บวกสาม เท่ากับ x นี่ได้ g inverse แล้ว แต่เราเนี่ยมี g inverse ของ สอง x บวกหนึ่ง แต่เราต้องการ g inverse หนึ่ง เนาะครูก็ให้ไอ้ สอง x บวกสาม เท่ากับอะไร เท่ากับหนึ่งซะ จะได้รู้ค่า x นะครับ สอง x ก็เท่ากับหนึ่งลบสาม สอง x ก็เท่ากับลบสอง x เดียวก็เท่ากับลบสองส่วนสองก็ได้ลบหนึ่งอ่ะเราได้ x เป็นลบหนึ่งแล้ว เนาะ ถ้าเกิดเราเอา x เท่ากับลบหนึ่งเนี่ยไปแทนที่ x นะครับ มันก็จะกลายเป็น g inverse สองคูณลบหนึ่งบวกสามนะครับ เท่ากับลบหนึ่งนะ g inverse สองลบหนึ่ง สองลบหนึ่งก็ได้ลบสองบวกสามก็ได้หนึ่ง ก็เท่ากับลบหนึ่งเห็นนะครับ เราก็ได้แล้ว g inverse หนึ่งเท่ากับลบหนึ่งได้ตรงนี้แหละ เพราะฉะนั้นครูก็จะกลายเป็น f ตรงนี้ครูก็เปลี่ยนเป็นลบหนึ่งเห็นไหมครับ ตามตรงนี้ อ่า จากนั้นเราก็มาหา f ลบหนึ่งครับ f ลบหนึ่งเด็กๆ f ลบหนึ่งเราเลือกใช้ตัวไหนฟังก์ชันบนหรือฟังก์ชันล่าง เลือกใช้ฟังก์ชันล่างนะครับ เพราะว่า x มันน้อยกว่าหนึ่งนะครับ ก็ต้องเลือกใช้ฟังก์ชันล่าง ก็จะกลายเป็นลบหนึ่งบวกสามนะครับ ก็จะกลายเป็นสองก็ตอบสองนะครับ แค่นี้เองนะครับ จุบุจุบุนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับอ่าได้เป็นสองนะครับสิบสี่ข้อสิบสี่ข้อสิบห้าครับ ข้อสิบห้าเขาบอกว่ากำหนด fx เท่ากับ gx นะครับ ดังนี้เขาถามว่าฟังก์ชันที่กำหนดให้แต่ละคู่ในข้อใดหา gof ไม่ได้นะครับ การที่เราจะหาขออภัยจอเลื่อนนะครับ จะหา gof ได้ครับนักเรียนเมื่ออะไร จะหา gof ได้ต้องมีตัวเชื่อมใช่ไหม ก็คือ range นะครับ range ของตัวแรกก็คือ range ของ f มันต้องมา intersect หรือมาซ้ำกับโดเมนของ g ได้ แล้วไม่เป็นเซตว่าง ก็คือมีผลลัพธ์เกิดขึ้นมีตัวซ้ำมันถึงจะเชื่อมกันเป็นตัวใหม่ได้เนาะ เพราะนั้นเราก็ต้องมาหา range ของ f แล้วก็โดเมนของ g เนาะ ทีนี้ range ของ f ตัวแรกนะ fx มันก็คือ y ครับลูก y เท่า x กำลังสองเนาะ range ก็คือค่าของ y เห็นไหม x กำลังสองแทน x เป็นอะไรก็แล้วแต่มันก็จะได้กำลังสองก็จะได้มากกว่าเท่ากับศูนย์ใช่ไหมเออได้มากมากกว่าเท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ range ของ f เนี่ยคือมากกว่าเท่ากับศูนย์ก็คือปิดศูนย์ไป infinity นะครับ แล้วโดเมนของ g ล่ะ โดเมนของ g ก็คือค่า x เนี่ย สอง x บวกหนึ่ง x เป็นอะไรก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นโดเมนของ g ก็จะเป็นจำนวนจริง เห็นไหมครับศูนย์ดูตรงนี้นะครับ เห็นไหม มากกว่าศูนย์ไปตี้กับ r intersect กันไม่เป็นเซตว่างถูกไหมมัน intersect กันได้ เกิดผลลัพธ์ออกมา เพราะฉะนั้นหา G O เดี๋ยวครูเอาไปสีแดงดีกว่า เพราะฉะนั้นนะครับ หา G O F ได้นะครับ โอเค ง่ายๆ ข้อสองนะครับ เราก็เปลี่ยนเป็น y เท่ากับอะไรครับ x กำลังสองบวกสองครับ เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ x กำลังสองมันก็มากกว่าเท่ากับศูนย์อยู่แล้ว เพราะนั้นมันก็ต้องเป็นศูนย์ต่ำสุดศูนย์บวกสองก็ได้สองถูกไหมอ่าแต่ถ้าเป็นหนึ่งก็ได้สาม สี่ไปเรื่อยๆ เพราะนั้นตัวต่ำสุดมันก็ได้เป็นสองนะครับ เพราะฉะนั้น range ของ f ก็คือปิดสองไป infinity นะครับ ส่วนโดเมนของ g ครับเด็กๆ เนี่ย สาม x x เป็นอะไรก็ได้นะครับ เป็นจำนวนจริงนะครับ เป็นจำนวนจริง intersect อะไรก็เกิดผลลัพธ์แน่นอน ก็หา G O F ได้นะครับ ข้อสามหาได้ปกตินะครับ ไม่มีอะไรข้อสาม ข้อสามนี่ง่ายหน่อยเนี่ยเป็น f x เออจะเป็น f x เท่ากับ สาม x เพราะฉะนั้น สาม x เท่ากับ y y ก็เป็นอะไรก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้น range ของ f ก็คือจำนวนจริงนะครับ เช่นเดียวกันโดเมนของ g เป็น x ก็เป็นจำนวนจริงเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นหา G O F ได้นะครับ ส่วนข้อสี่ครับ อืม เนี่ยครับ มันมีลบอยู่หน้า f เพราะฉะนั้นค่า y เราก็จะต้องติดลบเป็นศูนย์ได้ก็คือน้อยกว่าเท่ากับศูนย์ถูกไหมเออ ค่า y นะครับ มันก็ต้องน้อยกว่าเท่ากับศูนย์น้อยกว่าเท่ากับศูนย์ก็คือ เท่ากับเปิดลบ infinity ปิดศูนย์นะครับ ส่วนโดเมนของ g ก็คือ เนี่ยครับใน root จริงๆใน root ต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์เนาะแต่มันเป็นตัว x x กำลังสองมันก็เป็นอะไรก็ได้เพราะยกกำลังสองมันก็เป็นบวกอยู่ดีนะครับ ก็เป็นจริง ก็เป็นจำนวนจริง intersect กับน้อยกว่าเท่ากับศูนย์ก็เกิดค่าขึ้นมา ไม่เป็นเซตว่างเนาะก็เป็นหา G O F ได้ ข้อนี้ก็วัดนะครับว่าเราเข้าใจเอ่อว่าเราเข้าใจเอออะไรนะ ว่าเราสามารถหาฟังก์ชัน composite G O F ได้หรือไม่นะครับ ก็ไม่น่ามีอะไรนะครับ โอเค ต่อไปข้อสิบหกนะทันเนาะเดี๋ยวจบหน้านี้พอเอาแค่นี้พอไม่อยากเรียนเยอะเดี๋ยวเรียนเครียด ข้อสิบหกนะครับกำหนด f x เท่ากับ สี่ x และ gx เท่ากับสองส่วน x ลบหนึ่งจงหาค่าของ x ที่ทำให้ f gx เท่ากับ gfx เอออ่ะสองตัวนี้มันเท่ากันเนาะเพราะฉะนั้นสองตัวนี้เท่ากันครูก็หาตัวที่หนึ่งก่อนแล้วหาตัวที่สองมันเท่ากันแล้วเดี๋ยวจะได้เองเนาะตัวที่หนึ่งเนาะ f วงเล็บ gx ครับเด็กๆ f วงเล็บ gx ก็ง่ายๆก็เอา gx เนี่ยเข้าไปแทนที่ถูกไหมเดิมเรามี fx ถูกไหมเท่ากับ สี่ x ถ้าเราบอกเป็น f ศูนย์เราก็เอาสี่ไปคูณศูนย์ถูกไหม f ห้าแล้วก็เอาสี่ไปคูณห้าแต่อันนี้เป็น f gx เราก็เอาอะไรครับ gx ไปแทนที่ x เนาะก็กลายเป็นสี่คูณ gx ของเราก็คือสองส่วน x ลบหนึ่งโอเคไหมคูณเข้าไปก็เป็นแปดส่วน x ลบหนึ่งอ่าอันนี้เป็นตัวที่หนึ่งครับ ตัวที่สองของเรา g วงเล็บ fx นะครับ ก็คิดเหมือนกัน เอา fx ไปแทนที่ gx เนาะก็กลายเป็นสองส่วน fx ก็คือ สี่ x นะครับ ก็ สี่ x ลบหนึ่งนะครับ ก็เป็นตัวที่สองอ่า ก็ตัวที่หนึ่งเท่ากับตัวที่สองอยู่แล้วเนาะ ก็กลายเป็นแปดส่วน x ลบหนึ่งครับ เท่ากับสองส่วน สี่ x ลบหนึ่งลูก แก้สมการปกติคูณไขว้เนาะแปดคูณ สี่ x ลบหนึ่งครับ เท่ากับสองคูณ x ลบหนึ่งครับ อ่ะคูณคูณเข้าไปแปดสะแปดสี่ สามสิบสอง x ลบแปดนะครับ ฝั่งนี้ สอง x ลบสองนะครับ ครูย้ายตัวแปร x มารวมกัน สามสิบสอง x ลบ สอง x นะครับ เท่ากับลบสองลบแปดย้ายมาบวกแปดนะครับ สามสิบสอง x ลบ สอง x ก็ได้ สามสิบ x นะครับ ลบสองบวกแปดก็ได้หก x เดียวก็คือหกส่วนสามสิบ x ก็เท่ากับหนึ่งส่วนห้านะครับ จุบิจุบิ อ่า แสดงว่าได้ x เป็นหนึ่งส่วนห้า ถ้าแทน x เป็นหนึ่งส่วนห้ามันจะเท่ากัน นักเรียนก็ลองไปแทนดู ถ้าอยากแทนก็นะ เป็นการตรวจคำตอบนะครับ ข้อสิบเจ็ดนะครับ fogx เท่ากับ สอง x กำลังสองบวกสี่นะครับ gx เท่ากับ x บวกหนึ่งนะครับ จงหา fx บวก เอฟ สอง ข้อนี้มี gx แต่ไม่มี fx มาให้ แต่มี fog เราก็เอา fog แหละมาแตกนะครับ fogx นะก็คือตัวนี้นะครับ เท่ากับ สอง x กำลังสองบวกสี่ถูกไหม เหมือนกัน ตัวเนี้ย ตัว gx อ่ะ มันคืออะไร x บวกหนึ่ง แล้วก็เอา x บวกหนึ่งเข้ามาแทนลูก เป็น f วงเล็บ x บวกหนึ่ง เท่ากับ สอง x กำลังสองบวกสี่ เห็นไหม เย้ ใกล้แล้ว เราต้องการอะไร เราต้องการ fx นะครับ แต่ตรงนี้มันเป็น fx บวกหนึ่งอยู่ ครูก็เลยบอกว่าเราก็ลบหนึ่งเข้าไป อ่ะ ลบหนึ่งเข้าไปมันจะเหลือ fx แล้ว แต่พอเราลบหนึ่งเข้าไปที่ในวงเล็บ fx เราก็ต้องมาลบที่ตัวนอกด้วยนะครับ อ่ะ แล้วก็ต้องมาลบหนึ่งด้วย แต่อย่าลืมว่าลบทุกอย่างมันยกกำลังสองเราก็ต้องยกกำลังสองมาเดิมแล้วบวกสี่เห็นไหม อ่ะ เห็นไหมครับ หนึ่งลบหนึ่งก็หมดเนี่ย มันก็จะเหลือ fx เท่ากับสองเนาะ คูคูณ หน้า x ลบหนึ่งหมดกำลังสองก็ได้หน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองนะ แล้วบวกสี่นะครับ ก็กลายเป็นสองคูณเข้าไป สอง x กำลังสองลบ สี่ x บวกสองบวกสี่นะ ก็จะกลายเป็น สอง x กำลังสองลบ สี่ x บวกหก อ่ะ ตัวนี้คือ fx อ่าได้ fx แล้ว นี่ได้ตัวนี้แล้วเรียบร้อยหนึ่งตัวนะครับ ต่อไปต้องมาหา f สอง f วงเล็บสองครับเด็กๆ f วงเล็บสองก็เอาสองไปแทนที่ตัวนี้ที่เราหามา ก็กลายเป็นสอง คูณสองกำลังสองลบ สี่ x ลบหกนะครับ สองกำลังสองเป็นสี่ สี่คูณสองเป็นแปดลบโทษ x x คูณก็เป็นสองไงคูณเข้าไปเมื่อกี้ สี่คูณสองลบแปดนะครับ ขอโทษเนาะเป็นบวกหกไม่ใช่ลบหกนะครับบวกหก อ่ะบวกหกนะครับ ก็เท่ากับ หก เป็นหกเนาะ เป็นบวกนะขอโทษขอโทษเพราะฉะนั้นได้แล้วโจทย์ถาม fx บวก เอฟ สอง ครับเด็กๆคุณมาบวกกันก็เป็น สอง x กำลังสองลบ สี่ x บวกหก แล้วก็บวกด้วย หก เอฟ สอง เนาะก็กลายเป็น สอง x กำลังสองลบ สี่ x บวก สิบสอง นั่นเองนะครับ ก็คือ คำตอบนะครับโอเค ก็ไม่ยากนะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆเรียงเรียงบินเฉียงๆไปทั้งหมู่นะครับ อืมนะครับนะครับ โอเชไหมโอเช นะครับโอเชโอเช โอเชไหมโอเชไหมโอเชไปต่อ ข้อสิบแปดครับ fx เท่ากับ สาม เอ็กซ์ ครับ gfx เท่ากับ x กำลังสองจงหา fx เอ้ยจงหา gx นะจงหา gx เราก็เอาตัวใหญ่มากระจายนะครับ fx นะครับเท่ากับ x กำลังสองเหมือนเดิมเลยนะครับ fx เราก็เอา fx เท่ากับ สาม เอ็กซ์ มาแทนได้ก็เป็น g วงเล็บ สาม เอ็กซ์ เท่ากับ x กำลังสองครับ อ่านี่ครับเรามี g สาม เอ็กซ์ เท่ากับ x กำลังสองแต่เราต้องการ gx ทำไง ก็เอา อะไรเอาสามไปหารนะครับเอาสามไปหาร อีตรงเนี้ยก็ต้องหารด้วยสามด้วย นะครับแล้วมันมีทั้ง x กับมันอยู่กำลังทั้งหมดกำลังสองอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็ได้ gx นะครับสามตัดสามก็ได้ครับ x กำลังสองส่วนเก้า นะครับนั่นเอง แค่นี้นะครับง่ายๆคิดแบบ singular คิดแบบเบาๆ ใจ หนึ่งใจ จะต้องการอะไร ให้มันมากมาย ให้มันวุ่นวาย นะครับ อ่ะโอเคให้เราจดนะ อ่านะครับ อ่าสิบเก้าครับ กำหนดให้ f(x) เท่ากับ x บวกหนึ่งนะครับ เมื่อ x น้อยกว่าเท่ากับลบหนึ่งเนาะ สอง x เป็น x มากกว่าลบหนึ่งน้อยกว่าสามแล้วก็ x กำลังสองลบหนึ่งเมื่อ x มากกว่ากับสามเนาะส่วน gx ก็เป็นขั้นบันไดเหมือนกันนะครับ ก็ตัวนี้เราเขียนกระจายออกมาก็เป็น gf สองนะครับบวก fg หนึ่งนะครับแล้วก็ถอดทีละตัวลูกมาดูที่ f สองก่อนนะครับ f สองนะครับ f สอง ก็ไปดูที่สองครับว่าต้องใช้อันไหนลูก f เป็นสอง นะครับ f เป็นสอง นะ เอ่อ f เป็นสองเราก็เลือกตัวกลางนะครับตัวกลางเนาะ เพราะว่ามากกว่าลบหนึ่งกับน้อยกว่าสองก็เป็นสองคูณสองเป็นสี่เนาะก็เป็น จี สี่ โอเคไหมครับบวก เอฟ หนึ่ง อ่ะ จี หนึ่ง เนาะมาดูที่ จี หนึ่ง ต่อ จี หนึ่ง ก็เลือกน้อยกว่าสองนะเลือกน้อยกว่าสองนะครับก็เป็น สามคูณหนึ่งเป็นสาม สามบวกหนึ่งก็เป็นสี่ก็เป็นสี่นะครับแล้วเราก็มาดูที่ จี สี่ จี สี่ นะครับ จี สี่ ก็เลือกอันล่างนะครับอันล่างเพราะว่ามากกว่าเท่ากับสอง สี่คูณสี่ก็เป็นสิบหกบวก เอฟ สี่ ครับ เอฟ สี่ ก็เลือกตัวนี้ครับสี่มากกว่าเท่ากับสามก็มาแทน สี่กำลังสองเป็นแปด แปดขอโทษสี่กำลังสองสิบหก สิบหกลบหนึ่งเป็นสิบห้านะครับบวกกันเป็นสามสิบเอ็ด นะครับเป็นสามสิบเอ็ดจดให้เรียบร้อย นะครับอ่ะจดให้เรียบร้อย อืมนะครับ ต่อไปนะครับ ยี่สิบนะครับ gx เท่ากับหนึ่งส่วนสี่นะครับ คูณกับลบ สอง x บวกห้านะครับ และ gof x เท่ากับ x กำลังสองบวกหนึ่งจงหา fx อ่ะอันนี้ก็ไม่ยากนะครับ แล้วก็ค่อยๆถอดกันมา g นะครับ g นะครับ วงเล็บ fx นะครับ เท่ากับ x กำลังสองบวกหนึ่งเออนะครับ แล้วทีนี้นะครับ ถ้าเราเขียนเป็น g fx อีกตัวหนึ่งอ่าครูให้ตัวนี้เป็นสมการที่หนึ่งก็ได้นะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ มันมี fx อยู่ แต่เรามี gx ถูกไหมก็ไปแทนที่ x ได้ ก็เอา fx ไปแทนที่ได้ก็เป็นหนึ่งส่วนสี่วงเล็บลบสอง x แล้วก็เปลี่ยนเป็น fx ซะ แล้วก็บวกห้านะครับ เออ อันนี้เป็นสมการที่สองนะครับ เราก็จะทราบว่าสมการที่หนึ่งเนี่ยมันเท่ากับสมการที่สองอยู่แล้วนะครับ อ่ะ นะครับ อ่ะ เราก็มาเท่ากันเนาะก็เป็นหนึ่งส่วนสี่วงเล็บลบสอง f นะครับ บวกห้านะครับ เท่ากับ x กำลังสองบวกหนึ่งนะ สี่เนี่ยเอ่อหารอยู่ครูย้ายไปคูณฝั่งนู้นก็เป็น สี่ x กำลังสอง บวกสี่ อ่ะนะครับ บวกห้านะครับ บวกอยู่ ย้ายไปลบนะครับ สี่ ห้า สี่ลบห้าเหลือเท่าไหร่ลบหนึ่งเนาะโอเค เพราะฉะนั้น fx ตัวเดียวเราก็เอาลบสองไปหาร โอเค เรียบร้อย ก็ได้ fx ออกมาตามที่โจทย์ต้องการนะครับ ส่วนข้อ ยี่สิบเอ็ด นะครับกำหนดให้ f เท่ากับปีกา สี่ศูนย์ นะครับลบสอง สอง แล้วก็ศูนย์ ห้า นะครับ ก็จงหานะครับ f ศูนย์ f ลบหนึ่ง ห้า นะครับ ครูเคยบอกแล้วตรงนี้มีนิยามบอกจำได้เปล่า f O f inverse ตัวมันเอง composite กับตัวฟังก์ชันก็จะได้คำตอบตัวหลังเลยตอบห้าเลยนะครับ f O f inverse สองก็ตอบสองนะครับ f inverse O f ลบสองก็ตอบลบสอง f inverse O f ศูนย์ก็ตอบศูนย์แค่นี้เองนะครับ อืม แต่ถ้าเราหาแบบเต็มๆนะครับ ถ้า f inverse เนี่ยนะ จากข้างบนมันก็จะเป็นอะไรศูนย์ สี่ สองลบสอง ห้า ศูนย์ถูกไหมถ้าทำอย่างนี้เอออ่ะครูยกตัวอย่างข้อหนึ่งนะครับแบบเต็มๆเราก็คิดปกตินะครับ f f inverse ห้าเนาะถูกปะเราก็ไปดู f inverse ห้า f inverse ห้ามันก็ได้อะไรศูนย์ใช่ไหมก็ได้ f ศูนย์แล้ว f ศูนย์ก็ได้อะไร f ศูนย์ก็ได้ห้าก็ได้ห้าตัวเดิมเพราะนั้นมันก็เท่ากับตัวนี้ตั้งแต่แรกก็สามารถใช้สูตรได้เลยครับแค่นี้เองเนาะแค่นี้พอนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าถ้าถ้าไม่ได้มีเอ่อภารกิจอะไรเนาะครูก็สอนสดปกติแต่ว่าถ้าติดภารกิจครูก็อัดคลิปให้เราโดยตลอดเนาะอันสุดท้ายเรื่องพีชคณิตเพราะนั้นฝากไว้เท่านี้ก่อนเนาะฝากทบทวนด้วยนะครับสวัสดีครับ